สวัสดีเพื่อนๆชาวไทยอิสานในต่างแดนทุกคนนะคะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมา เดินเยี่ยมชม ร้านขาย ของขายอาหารไทย <laughs> ร้านขายของขายอาหารไทยอยู่ ในเมืองเฮลซิงกิ ประเทศฟินแลนด์เด้อจ้ะ จะเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นกันเนาะว่าเขามีอาหารไทยขายทุกชนิดทุกอย่างว่าแต่เฮามีเงินซื้อ หน่อไม้ดองก็มี ผักกาดดองก็มีหลายอย่าง ว่าแต่มีเงินซื้อพี่น้องมีเบิด
ทีมงานในแกเว
พุ่นนะ
อาทิตย์ตักกัน
มีหอดทุเรียนแช่แข็งพุ่นนะว่าต่อ
มีแกะด้วยนะ แพ็คอยู่แล้ว
ของเยอะแยะพี่น้องมีปลามีหยัง มีหอดปลาสลิด ทุกอย่างมีขายทุกอย่างยังว่าแต่มีเงินซื้อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทั้งพุ่น ถ่ายให้เพื่อนๆทางโอลูได้เบิ่งร้าน ขายอาหารไทย อยู่เฮลซิงกิ ผู้ลางคนเคยมาแล้วก็เบิ่งไปเล่นๆม่วนๆผู้ลางคนบ่ทันเคยมาบ่ทันเคยเห็นก็เบิ่งไปนำกัน พุ่นน่ะมีฮอดอีกระปูพี่น้องเอ้ยเอาอีกระปูไปดองตำบักหุ่ง ปลาหมึก
ตัวตัวเนาะ พี่ก็สิเห็นติละเนาะ
นี่แนวแผ่นห่อปอเปี๊ยะ มีหอดผักกะแยงมีหอดผักขาโอ้ยผักหลายกว่าอยู่โอลูหมองคอยอยู่อีกพี่น้อง
ซื้อร้านยังบอกคนเนี่ยแหละ
ซื้อร้านอีหยังบ่รู้ พุ่นน่ะบักเขือน้อยน้อยๆ โอ้ย ทางโอลูอึดแห้งหลายเด้อผักนี่ บักกอกก็มีเห็ดหูหนูสตอ พุ่นน่ะ โอ้ยกระถิน ดอกแค่มะละขี้นก บักฮุงบักม่วง ปะ เพียบ ว่าจะมีเงินทอดมันก็มี ปูอัด มีหอยขนมตาลแช่แข็งพุ่นนะพี่น้อง เบิ่งเอา <laughs>
ไหนยกดูสิสีแดงสีแดง
ปลาทับทิม เฮ็ดอีหยังกิน ไปกันเด้อพี่น้อง